นั่นไง นั่นไง มาแล้วย้อนสอน คน ลุงย้อนสอน คน เมื่อกี้นะ ลุงย้อนสอนแต่ โอ้ย ลุงลุงผิดลุงผิดนะแต่ แต่พี่คนขับรถยนต์เนี่ยขอโทษ นะฮะ จริงๆอะลุงผิดนะครับ ลุงผิดลุงผิดดูสิ ดูสิแต่พี่คนขับรถยนต์ขอโทษ คือ เห็นไหมฮะ คือคนขับรถยนต์ให้อภัยนะครับเพราะว่า รถไม่เป็นรอยนะแทบจะไม่เป็นรอยนะ แต่จริงๆลุงผิดนะลุงย้อนศรนะครับเพราะว่ารถยนต์ออกจากซอยก็ต้องมองขวานะโดยโดยธรรมชาตินะครับโดยปกติเพราะมันเป็นเลนทางตรงนะฮะ นะครับ เอาล่ะนะฮะ คือรถคันขาวนะครับ พี่เขาก็ กราบขอโทษไหว้ขอโทษเลยนะของลุง อ่าจริงๆไม่ควรย้อนศรนะครับลุงครับ นะครับอ่านี่ยังย้อนศรไปต่อนะลุงนะ โอเค คือลุงทำผิดกฎหมายนะครับทำผิดกฎหมาย คือลุงย้อนศรไปนะฮะ ผมเดาว่า ลุงน่าจะไป เอ่อกลับรถตรง อ่าตรงที่กลับรถนะครับลุงย้อนศรไปแล้วไปกลับรถนะแทนที่ลุงจะตรงไปข้างหน้านี้ แล้วไปกลับรถออกข้างหน้านะครับแต่กลายเป็นว่า ลุงย้อนศรไปแล้วลุงจะไปกลับรถออกตรงนี้ นะครับ อ่าแต่ที่สำคัญคือลุงผิดนะครับเมื่อกี้นะแต่ว่าเอ่อ ด้วยธรรมชาติของคนที่ออกจากซอยนะครับ อ่าด้วยด้วยความที่ว่าเป็นรถยนต์แล้วด้วยนะฮะ อ่าก็ต้องมองขวาไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นทางเลนเดียวนะครับ มองขวาไว้ก่อน อ่านี่นะฮะลุงลุงกลับรถแล้วครับนู่นนะครับ ไปแล้วนะครับ เตือนกันนะฮะสำหรับ อ่า รถยนต์นะครับก็ ออกจากซอย ก็ระวังรถย้อนศรแล้วกันนะครับเราทำถูกก็จริงแต่คนอื่นทำผิดยังไงก็ทำให้ รถเรา เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ นะครับอุบัติเหตุใครก็ไม่อยากให้เกิดนะครับแต่ว่าบางทีก็เกิดจากความประมาทของ คนอื่นนะครับ